สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้จะพูดถึงการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในระยะคลอดค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าในระยะคลอดจะส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้อย่างไร แต่อย่าลืมนะคะว่าในระยะคลอดเป็นระยะที่คุณแม่และคุณลูกได้พบหน้ากันเป็นครั้งแรกค่ะ การส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในระยะคลอด ตรงกับบันไดขั้นที่สี่ ในบันไดสิบขั้น สู่ความสำเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ คือส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลือ ให้คุณแม่ได้โอบกอดสัมผัสทารกแบบเนื้อแนบเนื้อ และช่วยให้คุณแม่ได้เริ่มให้ทารกดูดนมภายในหนึ่งชั่วโมงแรกหลังคลอด โดยมีพยาบาลในห้องคลอด คอยให้การช่วยเหลือ โดยมีแนวทางปฏิบัติดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง Early Skin to Skin Contact หลังทารกคลอดทันที นำทารกวางบริเวณหน้าอกของคุณแม่ ให้ผิวหนังแม่สัมผัสกับผิวหนังของลูกโดยตรง และให้แม่โอบกอดทารกไว้ค่ะ ข้อ สอง Early Initiate Breastfeeding คือส่งเสริมให้ทารกดูดนมแม่ให้เร็วที่สุด หรือภายใน หนึ่ง ชั่วโมงหลังคลอด โดยพยาบาลห้องคลอดให้การดูแล ประเมินสุขภาพของทารก สังเกตสีผิว การหายใจ และปฏิกิริยาร่างกายของทารกอย่างใกล้ชิดค่ะ ประโยชน์ของการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในระยะคลอด ข้อ หนึ่ง ทำให้เกิดสายสัมพันธ์แม่ลูก ในระยะหลังคลอดทันที คุณแม่จะมีความรู้สึกตื่นเต้น อยากพบหน้าลูก เกิดความรักและความเป็นแม่ ในขณะเดียวกัน ทารกก็จะมีความตื่นตัวจากการกระตุ้นของสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นแสง เสียง และอุณหภูมิ ทำให้ทารกมีความตื่นตัว อยู่ในระยะตื่นสงบ และพร้อมที่จะเรียนรู้ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง จึงเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งที่จะนำทารกมาวางที่บริเวณหน้าอกของคุณแม่ ให้ผิวหนังได้สัมผัสกันค่ะ เมื่อนำทารกมาวางที่หน้าอกของแม่ ทารกจะมองไปที่ดวงตาของแม่ และพยายามคลืบคลานเข้าหาหัวนมของแม่ โดยใช้ Stepping Reflex และ Rooting Reflex และเมื่อทารกไปถึงหัวนมของแม่ จะสามารถงับและดูดนมได้ทันที โดยใช้ Suckling Reflex ค่ะ พฤติกรรมเหล่านี้เป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติที่ทำให้ทารกเรียนรู้การเริ่มดูดนมด้วยตนเอง และเมื่อทำสำเร็จในครั้งแรกแล้ว ครั้งต่อไปก็จะสำเร็จง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ สอง ช่วยลดระยะเวลาในการเริ่มหลั่งน้ำนม คือทำให้น้ำนมของคุณแม่มาเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ในการนำทารกมาวางบริเวณหน้าอกของคุณแม่แบบเนื้อแนบเนื้อ จะทำให้คุณแม่รู้สึกมีความสุข ซึ่งจะไปกระตุ้นที่ต่อมใต้สมองให้หลั่งฮอร์โมนออกซิโตซินออกมา และการที่ทารกดูดที่หัวนมของคุณแม่ จะทำให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนโปรแลคตินออกมา ฮอร์โมนทั้งสองตัวนี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการสร้างและการหลั่งของน้ำนมเร็วขึ้น ด้วยเหตุนี้น้ำนมแม่จึงมาเร็วขึ้นค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในระยะคลอด ข้อ หนึ่ง บุคลากรที่ปฏิบัติงานมีจำนวนน้อย ทำให้มีภาระงานมาก จึงไม่สามารถที่จะเฝ้าดูแลคุณแม่ได้ตลอดเวลา ข้อ สอง คุณแม่เกิดความเหนื่อยล้าจากการคลอดที่ยาวนานค่ะ ข้อ สาม คุณแม่ได้รับยาแก้ปวด หรือยาระงับความรู้สึกจากการผ่าตัดคลอด ทำให้แม่อยู่ในอาการง่วงซึม และเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ และข้อ สี่ คือทารกมีปัญหาสุขภาพที่จะต้องแยกตัวออกไป เพื่อได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ